One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยค่ะ สวัสดีช่วงเที่ยงช่วง จะบ่ายฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ ท้องฟ้าสลัวเสลียวันนี้ลมมากค่ะข้างนอกเมื่อกี้ฝนเพิ่งปล่อยๆไปนะคะ อากาศช่วงนี้ก็หัวเลี้ยวหัวต่อเลยทีเดียวนะคะ จะเดินทางไปหาหนาวมาก แต่ฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์อากาศก็ยังสิบกว่าองศาต้นๆอยู่นะคะ แต่อีกทางหลากหลายประเทศก็คง เหลือเลขตัวเดียวแล้วค่ะ ว่ากันไปเดินทางไปหาหนาวนะคะ ดื่มกาแฟก่อนหน่อยนึงนะคะ ปกติโตโต้จะดื่มกาแฟเฉพาะช่วงเช้านะคะ ได้กาแฟมาจากทางบ้านเรานู่นแหละค่ะ โตโต้ชอบดื่มกาแฟโสมนะคะ ผสมโสมนะคะของสุเรียนนะคะ สมัยก่อนตอนอยู่ทางบ้านเราเป็นสมาชิกพอดีกลับบ้านไปเพื่อนก็ยังเป็นสมาชิกอยู่ก็เลยซื้อมาสองห่อใหญ่ๆ ช่วงที่มาจากเมืองไทยโชคดีว่าโดนตรวจที่สนามบินเขาไม่เอาออกก็ดีไปก็เลยได้มาดื่มนะคะ แต่เราก็สามารถดื่มได้ไม่เกินวันละสองซองนะคะ ชอบใครชอบมันไม่ว่ากันเนาะค่ะ มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะที่เก่าเวลาเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้ทำบุญไปกับโครงการของโตโน่นะคะ โตโต้ทำบุญกับโตโน่นะคะ ขอชื่นชมนะคะในความ กล้าคิดกล้าทำและก็ลงมือทำนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการใหญ่ๆ จะได้ช่วยคนทางแถบภาคอีสานนครพนมและประเทศเพื่อนบ้านด้วยฝั่งลาวนะคะ One Man and the River ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะหนึ่งคนว่ายหลายคนช่วยช่วยให้ช่วยบริจาคสมทบกันคนละเล็กคนละน้อยมากน้อยก็แล้วแต่จิตศรัทธาของแต่ละคนนะคะโตโต้อยู่แดนไกลก็ได้เบอร์บัญชีมาก็โอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเป็นโครงการดีๆโตโต้ขอชื่นชมนะคะกล้าคิดกล้าทำทั้งๆที่กระแสทางนู้นทางนี้หลากหลายทางโลกโซเชียลมีเดียนะคะทำอะไรก็ช่างเถอะค่ะจะให้ถูกใจคนทั้งเป็นล้านล้านคนมันก็ยากนะคะคนส่วนมากนะคะแล้วอีกอย่างโตโน่ก็เป็นคนของประชาชนเป็นคนสาธารณะนะคะเป็นนักร้องนักแสดงเป็นคนมีชื่อเสียงจะทำโครงการอะไรก็ต้องวางแผนวางแผนก่อนล่วงหน้าบางคนก็คิดไปโตโต้ก็เห็นหลากหลายทางกระแสโซเชียลนะคะโซเชียลมีเดียก็เป็นดาบสองคมนะคะส่วนหนึ่งก็ปลุกระดมคนให้คนรู้ให้คนเห็นคนกระตือรือร้นกระเตื้องกันนะคะช่วยได้น้อยได้มากแต่อย่างน้อยก็ยังได้ช่วยนะคะเห็นนายกก็ออกมาชื่นชมเห็นหลากหลายท่านก็ออกมาชื่นชมในการกระทำของโตโน่ครั้งนี้นะคะก็วางแผนวางแผนกันอย่างดียังไงก็ว่ายข้ามแม่น้ำโขงเราริมฝั่งโขงเราก็ตลอดปลอดภัยนะคะโตโน่ก็เป็นลูกชาวอีสานเหมือนกันนะคะโตโต้ก็คนร้อยเอ็ดนะคะโตโน่ก็ได้ยินว่าเป็นคนทางขอนแก่นคลิปสองคลิปก่อนที่โตโต้ได้ถ่ายริมแม่น้ำโขงฝั่งนครพนมให้ได้เห็นกันก็เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นเส้นทางด้วยนะคะริมฝั่งโขงนครพนมเป็นแบบไหนบรรยากาศริมโขงเป็นยังไงแม่น้ำโขงเป็นลักษณะไหนช่วงระหว่างนครพนมนะคะแถวตัวเมืองแถวเส้นนี้นะคะแถวลานพญาศรีสัตนาคราชนี่ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะถ้ามีคนเป็นสิบคนยี่สิบคนคิดโครงการดีๆขึ้นมาอยากทำก็ลงมือทำจับว่าตามกระแสโตโน่หรือว่าเป็นกระแสที่ดีก็ขอชื่นชมทุกคนนะคะใครจะว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือจะว่ายข้ามตรงไหนก็ว่ากันไปเป็นโครงการดีๆนะคะก็ขอสนับสนุนนะคะน้อยมากก็ยังได้ช่วยกันอย่างน้อยก็ให้คนกระตือเตื้องขึ้นมาหน่อยนึงได้คิดถึงคนยากจนเอ่ยความไม่เท่าเทียมในสังคมเอ่ยหรือว่าความรักความสามัคคีกันนะคะเอาเป็นโครงการที่ดีค่ะเราคนไกลเราก็สนับสนุนแต่ให้มันจะให้ถูกใจคนเต็มร้อยมันก็ไม่ถูกใจหรอกค่ะแต่เขาก็ไม่ได้บังคับนะคะใครอยากทำบุญสุนทานคิดว่าเป็นโครงการดีๆเราก็ทำอย่างโตโต้อยู่แดนไกลก็กฐินตรงนู้นตรงนี้อันนี้ก็ทำไปละจอกละแจกเสริมเติมไปต่อบุญต่อยอดทำแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ทำเนาะค่ะ ดีนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็โครงการดีๆแบบนี้ทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็มีนะคะเมื่อปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาก็มี คนหนึ่งนะคะว่ายน้ำนะคะตามริมคลองน้อยใหญ่สู่แม่น้ำบ้างผ่านหลากหลายเมืองของฮอลแลนด์นะคะ ผู้คนก็ตามกันเป็นขบวนเขาว่ายน้ำกันสามวัน เลยทีเดียวนะคะได้ยอดบริจาคเกือบ หกล้านยูโรเลยทีเดียวนะคะหกล้านยูโรถ้าเป็นเงินไทยเราก็ เยอะเหมือนกันละสองร้อยกว่าล้านนะคะแต่โครงการของโตโน่ที่ทำผ่านมาก็ ทะลุหกสิบกว่าล้านไปแล้วนะคะก็ถือว่าดีนะคะเป็นโครงการดีๆนะคะ ได้ช่วยนะคะริมฝั่งโขงได้ช่วยพี่น้องสองฝากฝั่งนะคะอย่างน้อยก็ ในวันนั้นก็อาจจะกระเตื้องเศรษฐกิจด้วยผู้คนหลากหลายสารทิศไปรอต้อนรับโตโน่เอ่ยไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายการอะไรต่างๆ ทางบ้านเราก็ถือว่าเป็นผลดีนะคะ วันนี้โตโต้ก็คุยกับคุณแม่ที่รู้จักกันนะคะห่างจากบ้านโตโต้ไป ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรโตโต้ก็เลยแกล้งแซวกันเล่นนะคะบอกว่าหนูเพิ่งโอนเงินไปโครงการของโตโน่นะคะ มูลนิธิช่วยเหลือ อะไรนะคะชนบทในประเทศไทยอะไรประมาณนี้แหละค่ะโตโต้ก็จำชื่อบัญชีไม่ถูกแต่ก็ได้ทำไปแล้วก็เลยถามคุณแม่ทำหรือเปล่าคะก็เลยแซวกันปกติคุยกันเล่น คุณแม่เขาไม่ทำค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ทำหรอกถึงจะว่ายเป็นสิบคนร้อยคนยี่สิบคน มันก็ไม่ได้ว่าดีขึ้นมากมายหรอกสำหรับประเทศชาตินู่นนี่นั่นบางคนก็ว่าไปก็ไม่ได้ว่าเขานะคะก็เลยบอกว่าเออแล้วแต่นะคะ ล้านคนล้านความคิด ล้านคนล้านความฝันแต่หนึ่งคนถ้ามีความฝันที่ดีอยากทำถ้าลงมือทำไปเลยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีบางคนก็โอ๊ยนักบุญทุนคนอื่นระวังนู่นนี่นั่นเขา วางแผนมาดีแล้วค่ะก่อนที่เขาจะทำอะไรนะคะเขารู้อยู่ว่าเขาเป็นคนสาธารณะคนมีชื่อเสียงก็เสียงก่อนที่เขาจะทำอะไรเขา วางแผนวางแปลนไว้หมดก่อนนะคะทุกอย่างเขาก็มีทีมงานของเขานู่นนี่นั่นนะคะออกกจัดการนะคะ นี่แหละค่ะโตโต้ก็ว่าอยู่แล้วแต่ใครจะคิดยังไงแต่ขอให้เราคิดดีทำดีมุ่งมั่นในสิ่งที่ดีผลดีมันก็จะตามเรามาแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำโขงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ ฝั่งโขงหรือว่าในแม่น้ำโขงท่านก็อำนวยอวยชัยท่านก็รักษาท่านก็ดูแลให้ตลอดปลอดภัยนะคะแต่นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโตโต้ก็ถือว่าเชื่อนะคะเราเป็นลูกคนอีสานนะคะ ริมฝั่งโขงเอ่ยพญานาคเอ่ยอะไรเอ่ยความเชื่อความศรัทธาไม่ได้ว่ากันนะคะบังคับความคิดคนไม่ได้นะคะสำหรับโลกโซเชียลของเราก็ถือว่าเป็นดาบสองคมนะคะ อย่างคอมเมนต์เอ่ยอะไรเอ่ยโตโต้ก็ไปอ่านเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นถึงช่องของโตโต้เองนะคะเราก็ถือว่าเป็นคนสาธารณะใครอยากคอมเมนต์อะไรก็ว่ากันไปแต่ก่อนโตโต้ก็โดนคอมเมนต์โอ้ยหลากหลายอย่างขนาดเราแค่นี้เราไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงไม่ได้เป็นนักร้องเป็นดาราเป็น คนชื่อดังเราโดนอย่างนี้บางครั้งเราก็คิดบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะแต่จะให้ถูกใจคนร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นไปไม่ได้สำหรับการทำคลิปเอ่ยถ่ายทำนู่นนี่นั่นเอ่ยเราก็ถือว่าเราทำได้ในระดับหนึ่งของเราเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วจะให้ ถูกใจคนทั้งหมดมันยากนะคะคนที่ทำถูกใจคน เป็นล้านล้านคนมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะมีรักมีเกลียดมีชอบมีไม่ชอบ นะคะนานาจิตตังนะคะ แต่ถ้าใครทำดีถ้าเราสนับสนุนก็ดีเป็นผลดีต่อประเทศชาติของเราอย่างน้อยสมมติว่ามีสิบคนยี่สิบคนร่วมกันทำทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ ได้ช่วยเหลือมากน้อยก็ยังถือว่าได้ช่วยนะคะได้เสริมเติมกันไปเห็นพี่น้องมารอรับโตโน่เอยโตโต้ดูก็ปลื้มใจนะคะตื้นตันใจไปกับเขาเป็นโครงการดีๆไม่ว่าสอง ฝากฝั่งนะครับฝั่งนครพนมเอ่ยหรือว่าฝั่งลาวเอ่ยประเทศเพื่อนบ้านเราเอ่ยนะคะที่โตโน่จะแบ่งเงินไปฝั่งโรงพยาบาลแขวงคำม่วนแล้วก็โรงพยาบาลในจังหวัดนครพนมก็ถือว่าดีนะคะนี่ก็คือชื่นชมวันนี้ก็มาทำคลิปนี่แหละค่ะ ชื่นชมและตัวเองก็ได้บริจาคด้วยก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะคะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะนี่แหละค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดู คลิปต่างๆของโตโต้เอ่ยหรือว่าช่วยดูโฆษณาเอ่ยก็ว่ากันไปรายได้ตรงนี้ก็นี่แหละค่ะมาทำบุญกฐินบ้างมาทำบุญนี่บ้างบุญนั่นบ้างทางบ้านเรานู่นแหละค่ะโชคดีว่าเปิดบัญชีทางเมืองไทยไว้เราก็ผ่านแอปผ่านอะไรไปสะดวกสบายทุกวันนี้จะทำบุญสุนทานหรือว่าจะทำอะไรก็ แค่ นิ้วมือกดก็ทำได้แล้วนะคะสมัยนี้อยู่ใกล้ อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้นะคะเพราะว่าใจเราบางครั้งเราก็อยู่ทางเมืองไทยซะส่วนมากนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งเบื่อโตโต้เด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ